สวัสดีครับทุกคนก่อนจะไปดูคลิปกันผมขอคนละ1ไลค์และกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่กดแล้วขอบคุณทุกคนมากและไปดูคลิปกัน let's go
ครับ Official
เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะที่ผมไซโคด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ในเกมของ Minecraft นะครับวันนี้เราก็จะมาแกล้งเคียวยะหรือว่าทำดีดีวะเอาแกล้งแล้วกันทุกคนนะวันนี้เป็นทำลองใจแกล้งเคียวยะนะครับวันนี้ผมจะปลอมร่างเป็นปลอมตัวหรือแปลงร่างเป็นนางฟ้าสุดสวยนี่นะครับก็คือว่าวันนี้ผมจะลองมาตามจีบเคียวยะดูนะครับว่าจะจีบติดหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็สมมุติถ้าจีบติดจริงๆนะครับผมจะปลอมตัวเป็นผู้ชายนะครับที่อารมณ์เหมือนเป็นแฟนของนางฟ้านะฮะมาแกล้งเคียวยะแบบว่าใช้พวกคาถาเวทอะไรอย่างงี้นะครับจัดการเคียวยะเล่นนะฮะแบบนี้อะไรประมาณนี้เนี่ยเห็นไหมมีคาถาเต็มไปหมดเลยนะครับผมคาถาไฟน้ำแข็งแบบว่าหรือสายฟ้านะครับอะไรประมาณนี้ใครที่มีวิธีการแกล้งอะไรที่มันสนุกกว่านี้หรือว่าน่าสนใจอยากให้ผมทำเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยแล้วกันนะครับแล้วก็ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจใครชอบคลิปแกล้งอย่าลืมคอมเมนต์คลิปแกล้งด้วยกันนะครับโอเค let's go ดูกันดีกว่านี่ตอนนี้ครับ
โอเคครับคุณเราจะเล่นไมคราเอาชีวิตรอดในโลกแฟนตาซีที่มีคาถาเวทมนต์และเป็นทุกอย่างเลยผมตอนระเบิดวุ้นเห็นไหมเปิดมาก็เจอดอกไม้เลยอ่ะก็เก็บดอกไม้สวยดีเก็บโดเนทเอาไว้ต่ออ่ะคุณ
เราได้ทำการแปลงร่างเป็นนางฟ้าแล้วนะทุกคน โอเคทุกคนครับนี่ครับเราได้กลายเป็นนางฟ้าแล้วนะฮะ ตอนนี้ผมจะมาลองจีบขยะดูนะครับว่าจีบติดหรือเปล่านะฮะโดยการที่เราจะปลอมตัวเป็นนางฟ้าสวยๆตอนนี้เราแอบก่อนทุกคน
เราจะมาชีวิตรอดกันปิดหลังดีกว่าไปเราจบเกมภายใน 3 นาที ไงโหพูดไปงั้นหรือไม่ได้
เราต้องลองแอบก่อนต้องลองแบบขยะเขาแบบอะไรประมาณนี้ทุกคนครับรอขยะเขากำลังเอาชีวิตรอดนะฮะเดี๋ยวเราค่อยโผล่ไปแล้วกันนะฮะนี่เห็นไหมเห็นไหม
เดี๋ยวเรา ครับ ผมว่าเราไปที่หมู่บ้านกันดีกว่าไหมแล้วหมู่บ้านต้องมีอะไรให้เราปล้นบ้างเหรอวะ
เฮ้ย ตอนนี้เขาเหมือนเขาจะไปหมู่บ้าน NPC แล้วทุกคนครับ เอ้ยจะปล้นหมู่บ้าน NPC ทำไมโอ้โห
เราปล้นเสร็จแล้วก็จะระเบิด
นี่นิสัยไม่ดีเลยนะฮะเนี่ยตอนนี้เอ้ย
เดี๋ยวนะเอาพีระมิดนี่ทุกคน
เขายังไม่มีผมเขายังไม่มีผม
อันนี้เรามาเอาพีระมิดกันใต้ข้างล่างนี่มันมีอะไร
มองไม่ผมเดี๋ยวเราจะบินไปหลังๆเขาแล้วกันนะฮะ
รู้สึกว่ามันต้องลงไปข้างล่างมันจะมีสิ่งนี้แต่เราต้องไปขุดทุกคนแต่เรายังไม่มีที่ขุดเลย
บินไปเราจะบินไปหลังๆเขานะฮะ ไม่มีที่ขุดเหรอเฮ้ยไม่มีที่ขุดเฮ้ยเราโผล่ตัวเลยเราโผล่ตัวเลยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เราไม่มีที่ขุด เราไปขุดกัน สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีครับชื่ออะไรฮะ
สวัสดีฉันชื่อ
ใครอ่ะ ใครอ่ะนางฟ้าสุดสวย
นางฟ้าชื่อนางฟ้า
ชื่อนางฟ้าคนบ้าชื่อนางฟ้าอ๋อตอนนี้เขาเป็นนางฟ้าเลยครับ
สวัสดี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 
โอ้เดี๋ยวผมชื่อ
มีอะไรให้ช่วยไหมคะดี
เคียเขาเนี่ยชื่อ ก็ชื่อนางฟ้า
ถ้าพิมพ์ค่าขายถูกนะฮะ
มีอะไรชมพอดีผมไม่มีที่ขุดนะครับนางฟ้า
ไม่มีที่ขุด
มีที่ขุดให้ผมครับ
ได้เลย
มีที่ขุดเหรอ
ได้เลยนี่
อุ้ยโอ้โหครับโอ้โหคุณที่ใจดีจริงเลยสวัสดีนางฟ้าขอบคุณครับผมไปแล้วเจอกันครับผมวู้
หยอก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  นี่เอาของดีๆไปของดีๆไป
อ้าวหยอกอ๋อ
ต้องหาของดีๆต้องหาพีเอ็กมีของดีๆมันไม่มีของดีเหรอมาลืมลงมอดมานี่เอานี่ไปเลย
วัด
สว่าน
แล้วคุณนางฟ้าอันนี้อะไรอ่ะ
เอาสว่านไปเลย
อุ้ย
เอา
อุ้ย
ไว้ขุดค่ะ
เครื่อง มันสั่นนางฟ้า
นี่ให้ขุดลอง
เอาไว้ขุดค่ะลองไหนดูสิ
ลองขุด เฮ้ยขุดไอ้นี่ดิขุดหินสิขุดหินสิ
ขุดหินสิอ๋อโทษ
นี่หินนี้โอ้ยเสียงเกมโคตรดังทุกคนครับเสียงเกมดังมากขุดหินขุดหินดู
ขุดหิน อ๋อนี่ไง
มันจะไวมันจะไวเอ้ยแต่มันมีอันนึงทุกคนโกงนี่
มันจะไวอ๋อโอเคโอ้รู้ว่าโอ้โหได้โหได้ของแล้วไปทุกคนเราไปห้องล่างเราไปฆ่ากัน
มันโกงอันนี้นี่ ลองอันใหม่ลองอันใหม่ลองอันใหม่นี่เราจีบทุกคนครับตอนนี้เรากำลังแบบทำความดีคือยานะฮะ
เอ้าเจเนี่ยนี่ไงแล้วก็ โอ้สบายบือ
นี่ลองนี้ลองนี้ลองนี้
ลองอันใหม่อุ้ย
ลองนี้ลองนี้ลองดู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 
อันนี้อะไรอ่ะ อู้เจ๋งดิเนี่ยโอ้โห
เนี่ยคุณโคตรไวบอกเลย
เรียบร้อยละมีอาวุธประจำตัวผมแล้ว
ดีใจไหมคะดีนี่เราทำแกล้งดีใจไหมดีใจไหมดีใจไหม
ดีใจมากโอ้ดีใจมากๆเลยครับอุ้ยได้เพชรอุ้ยได้เพชรอุ้ยเพชรเห็นปะ
เฮ้ยได้เพชรเหรอได้เพชรเหรอนี่
ว้าวได้เพชรด้วย
นี่อันนี้ดีกว่า
ครับ
เห็นไหม
แล้วคุณจะดีใจเรื่องเพชรได้พินเม็ดเดียวแล้วเขาให้กูมาหนึ่งสแต็ก
โอ้เท่มากเลยนี่ นี่ตัวแช่แข็งตัวแช่แข็ง
ว่าผิด
หยอกหยอกนะหยอกนะหยอกหยอกนะหยอกนะ
โอเคหยอกหยอก
ไปข้างบนไหมไปข้างบนไหม
เฮ้ยผมมีหนังสือเวทด้วย
ไปข้างบนไหมนี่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 
ไปข้างบนไหม
เร็ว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 นี่นี่เดี๋ยวผมจะให้ที่ขี่แล้วกัน
โอเคทุกคน
ชึบ
ผมพาคุณนางฟ้า
ชึบเฮ้ยรอ มีอะไรให้นี่มีอะไรให้มีอะไรให้นี่นี่ปีกเอาปีกไปเลยเอาปีกไปเลย บินขึ้นไปเลยนะบินขึ้นไปเลยนะเฮ้ยให้ใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะให้ใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะฟังก่อนให้ใช้ได้แค่ครั้งเดียว ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
1 2 3
นี่เราจะพาเคียะนะครับบินมาปราสาทตรงนี้กันทุกคน
ใช้ตลอดมาก็ได้
ตามมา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 ตามนางฟ้ามาตามนางฟ้ามาตามนางฟ้ามา มาโอเคทุกคนครับเดี๋ยวเราทำแกล้งผมมีสูตรหนึ่งทุกคนผมจะทำแกล้งด้วยครับทุกคนเราทำแกล้งทำแหวนตกนะฮะถ้าเราทำแกล้งแหวนตกนะครับแล้วก็แบบเรามาดูว่าเกียร์จะมีปฏิกิริยายังไงนะว่าเอ้ยขอแต่งงานหรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะทุกคนนะ แบบขอแต่งงานอะไรเงี้ยแบบผมเขาคิดว่าผมขอแต่งงานหรือเปล่านะอะไรเงี้ย
แล้วเราทำอะไรไหม
นี่ ไปตกปลากันแล้วทำแหวนตกก็
ไม่ตกปลาเหรอ
ทำแหวนตกเอ้ยอุ้ยอุ้ย
ตกปลานะ
อุ้ย
อะไรอ่ะ
อุ้ยทำแหวนตกเฉยเลยเฉยเลยดิเขาคิดว่าผมขอแต่งงานแน่เลยเอ้า
ในวงนี้ตกซื้อต่อได้ปะ
เอาขอซื้อเฉยขอซื้อไปทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะนี่ขอซื้อไปทำอะไร
ผมไปซื้อไม้คุณอ่ะ
เฮ้ย ทุกคน
君の虜になってしまえばきっとこの夏は
ผมไปซื้อไม้คุณอ่ะ
するのもっと
นี่ทำหน้าเขิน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 เอ้ยอ๋อนี่ทำหน้าเขินทำหน้าเขิน
ผมซื้อไม้คุณไง
นี่ทำหน้าเขินทำหน้าเขินทำหน้าเขิน
หนุโต๊ะ
เขินเขิน
ก็เขินนะ
จะขอเราแต่งงานเหรอ จะขอผมแต่งงานเหรอครับคุณเกียร์
Will you marry me
ได้เลยได้เลย
Yes or no
นี่ชุดคู่ชุดคู่
เรียบร้อยแล้ว
นี่เอาชุดคู่ไปชุดคู่ไปนี่ครับชุดคู่ครับนี่ชุดคู่ชุดคู่
ชุดคู่เอ้ยเจ๋งเจ๋ง
นี่ชุดคู่ชุดคู่ชุดคู่นี่
โคตรเจ๋ง
นี่ชุดคู่ชุดคู่
ไม่ใช่
นี่ชุดคู่กันชุดคู่กัน
โคตรเจ๋งโคตรเจ๋ง
นี่ทำแกล้งเขินทุกคนครับเขิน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 แล้วก็
เขิน
นี่เขิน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 
เขินอะไร
เขินเขินแรงมากเขินแรงเขินแรงเขินแรง
เอาแข็ง
เขินเขินเขินงั้นเดี๋ยวมานะไปบอกพ่อ
โอเคได้เลย
ไปบอกพ่อกับแม่ก่อนนี่ไปบอกพ่อกับแม่ก่อนเดี๋ยวมานะ
เดี๋ยวเรารอเดี๋ยวรอ
เดี๋ยวเรารอโอเคทุกคนครับเดี๋ยวผมจะไปทำแกล้งเป็นแฟนของผู้หญิงคนนี้นะฮะแล้วก็มาแกล้งเคียะกันจะเป็นยังไงไปดูกัน let's go ชึบชึบทุกคนครับตอนนี้ผมได้ทำการแปลงร่างเป็นเทวดาสุดโหดแล้วนะฮะผมจะทำแกล้งเป็นแฟนของนางฟ้าคนเมื่อกี้นะฮะเราจะใช้กระทาเป็นกระทาสายฟ้าแล้วกันเฮ้ย
แล้วนี่เราก็
เฮ้ยเฮ้ยเขาจะสร้างปราสาทสลับอยู่กับนางฟ้าได้เลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่มาถึงเราโหดเลยมาถึงเราโหดเลยเฮ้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 ย
เฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไร
ลงมาดิลงมาดิลงมาดิเฮ้ย
วันนี้โหหาเรื่องเหรอ
เฮ้ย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  ฉันคือ แฟนของนางฟ้าแกมายุ่งกับแฟนฉันเหรอ
แฟนคือแฟนของนางฟ้าเฮ้ยพูดไปเล่น
ฮะ
ผมเอ้
เฮ้ยยักกระทาผิดยักกระทาผิดเฮ้ยผมจะกระทาผิดเดี๋ยวผมหากระทาสายฟ้าก่อน
ยอะไร ผมไม่ได้ยุ่งผมอ่ะคุณเป็นแฟนใช่ไหมผมเป็นแบบสามีเขาไงผมแต่งงานกับเขาแล้วแต่ว่าผมชนะ
โอ้โห ขึ้นเลย
มา
ขึ้นเลยถ้าเป็นแฟนนั่นขึ้นเลยเอากระทาสายฟ้าไปหนึ่งทุกคนผมเอาไว้ไหนเอาไว้ในกล่องที่เช็ดนี่
เห็นไหม ผมยุติธรรมปะผมก็เป็นสามีเขาคุณก็เป็นแฟน
ใช่ไหม สามีงั้นหรือ
แบ่งกันเท่าเทียม
สามีงั้นหรือโดน
ใช่แล้ว อะไร โอ้เอาเหรอ
สามีเหรอสามีเหรอ
ของตกหมดเลย
ตายซะ
ของที่ฟาร์มมา
ตายซะเดี๋ยวเราจะดึงเข้ามานะฮะเราจะดึงเข้ามา
เอา
เราดึงเข้ามาแล้วก็
เอา ลาว
ทีนี้ทุกคนครับเราจะทำการ
ตาบอด
ตูมนี่เหรอให้พูดอีกที
ไอเทวดาแกเป็นแค่แฟนไม่ใช่เหรอฉันเป็นเอ้ย
ให้พูดอีกที ดูนี่
ยังไงฉันก็ยังเป็นสามีของนางฟ้าฉันไม่ยกให้แกหรอก
แล้ว ฉันมีชุดคู่เว้ย
ฉันจะสู้
นี่
แก
ฉันมีชุดคู่เว้ยนี่เป็นไง
ฉันก็มีชุด
อ้าวมีเหมือนกันเหรออ้าว
ฉันมีชุดคู่เหมือนกันแต่ชุดหักละ
ได้มาไงฟ้าดีได้ไงมาไงฟ้านี่
เอาก็คุณนางฟ้าฉันมา
ตายนี่
ก็นางฟ้าฉันมาไงฉันเป็นอะไรอ่ะ
เราจะเผาของแกฉันจะ
แกเนี่ยได้ไงแกโกหกหรือเปล่าจริงๆอ่ะฉันเป็นสามีของเขาเว้ย
เผาของแก นี่ฉันจะเผาของแกฉันจะเผาของแกฉันจะเผาของแกหมด
ฉันจะบอกแกอย่า ทำของฉัน อย่า
นี่ ยึดของยึดของ
จะของคุณนางฟ้าแหวนอยู่ไหน
ยึดของยึดของ
มานะ แกทำกินเพื่ออะไร แกทำไม
ขโมยแล้ว แหวนของแหวน
แกทำของที่คุณนางฟ้าฉันหายไปแล้วเหรอ
แต่ ฉันมีอะไรจะบอกทุกคนครับผมรู้แล้วผมมีแผนแกล้งแล้วผมมีแผนแกล้งแล้วทุกคน
ยอมรับ แต่ฉันเลยบอกอะไรแกมีอะไรจะบอกฉันแกทำอะไรทุกสิ่งของฉัน
คุณบอกว่านางฟ้าเขาเคยตายไปแล้ว นางฟ้าตายไปนานแล้ว
นางฟ้า
ตายไปนานแล้ว
ไปนะแกมาโกหกไม่จริงหรอก
จริงแก
ฉันไม่เชื่อแกหรอกฉันยังเพิ่งคุยกับเธอไปไม่นานนี่เองแกกำลังโกหกเพื่อให้ฉันเลิกกับเขา
โดน นางฟ้าผีหลอกแล้วล่ะ แกโดนนางฟ้าผีหลอกแล้วทุกคนเดี๋ยวผมจะแปลงร่างเป็นผีนะต่อไปนะฮะนี่
ฉันตัดใจ แกโดนนางฟ้าผีหลอกแล้วแหละ
ไม่เชื่อ
นางฟ้าก็คือนางฟ้านางฟ้าจะกลายเป็นผีได้แกโกหกฉันตัดใจสินะ
ไม่เชื่อรอดู ไม่เชื่อรอดูคืนนี้
ฉันจะไม่เชื่อแกหรอก
ลาก่อนไปแล้ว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 
ลาก่อนไปไหนก็ไปไป
โดนแน่แต่ผมจะแปลงร่างเป็นผีนี่ทุกครับมาเฮ้ยยังไงยังไง
เอานางฟ้ากลับบ้าน โอเคทุกคนหลังจากที่ แฟนปลอมๆของนางฟ้ามาแกล้งเรา เราจะสร้างบ้านต่อซึ่งบ้านเราพังแล้วมาทำบ้านเรา
สบายต่อทุกคนดูหน้าผมดิทุกคน
เดี๋ยวเราจะต้องเตรียมเตียงคู่ให้เราคุณนางฟ้าโอ้โหคืนนี้มันแน่
มีแค่หัว มีแค่หัวมีแค่หัวมาทุกคน
เดี๋ยวรอคุณนางฟ้ากลับมาก่อนทุกคน
วาดดี
แล้วเราก็หาเตียงไหม
วาดด
หวัดดีหวัดดีเอ้ยกลับมาแล้วโอ้หวัดดี
ี วาดดี
ไงกลับมาแล้วเหรอ
วาดดี
เอ๊ะ
มีแค่หัวมีแค่หัว
ฉันตาบอดเหรอฉันตาบอดไม่ใช่ตาบอดฉันตาฝาด
มีแค่หัววาดดี
หายไปแล้วโอ้ฉันตาฝาดเลยมันก็
ว้านี่แล้วก็วาร์ปหนีได้ทุกคน
เธอวาร์ปได้เหรอ
ดูทุกคนครับดู
นี่คือแบบพลังของนางฟ้าเหรอ
เย็บ ฉั
ไม่ใช่หรอกเธอไม่ใช่ผีหรอกใช่กลับมาแล้วเหรอเนี่ยเธออาจจะแค่
นต้องการนายไปอยู่ด้วย ฉันต้องการนายไปอยู่ด้วย
ต้องการนายไปอยู่ด้วยแล้วก็อยู่ด้วยกันนี่ไงแกไปอยู่ด้วยทำไมล่ะแกอยู่แล้วก็อยู่เธอก็อยู่กับฉันที่นี่ไงถูกปะล่ะ
ไม่กลัวใช่ไหมไม่กลัวใช่ไหมทุกคนไม่กลัวใช่ไหม
ก็อยู่ด้วยกัน ใช่ไหม
ไม่กลัวใช่ไหม
เอาฉันแข็งเธอทำอะไรอ่ะ
ฉันตายไปนานแล้ว
เธอใช้เวทมนต์อย่างเงี้ย
ฉันตายไปนานแล้ว
ฉันตายไปนานแล้วเฮ้ยเธออย่าอำฉันเล่นเธอก็ยังอยู่เนี่ยเธอยังคุยกับฉันอยู่เลยเธอ
ฉันเหลือแค่หัว ฉันเหลือแค่หัวฉันเหลือแค่หัว
จะตายได้ไง เอาฉันเริ่มสำลัก น้ำแข็งละ เหลือแค่หัว
ฉันเหลือแค่หัวแล้วก็หายตัวหายตัวหายตัวนี่หายตัวหายตัวหายตัว
ไม่เชื่อหรอกนั่นเป็นวิชาลวงฟางเธอใช่ไหมล่ะ
ไม่เชื่อเหรอทำไงดีเขาเชื่อวะทุกคน
ฉันไม่เชื่อเธอหรอกฉันไม่เชื่อใจเธอ
ไม่เชื่อใช่ไหม
ทำไงกับฉันหรอก
ไม่เชื่อโดน ฮ่าฮ่าฮ่าไม่เชื่อกันโดน
เอ๊ะ เธอจะหลอกฉันไม่ได้หรอกเพราะเท่าที่ฉันดูเธอใช้คาถาอันนี้ยังไงล่ะคาถาน้ำแข็งเพราะว่าฉันที่อ่านจากหนังสือมาเขาบอกว่าคนที่ตายไปแล้วที่เป็นนางฟ้าเขาจะใช้คาถาไฟ
ทำไม ทำไม
ว้ายทำไมเธอมันรู้
ฉันตายไปนานแล้ว
จริงเหรอไอ้
ฉันก็แทงกับฟาไฟ
ปล่อยแล้วอันนี้ไม่รู้เลยทุกคนผมคนลุกเป็นตัวทุกคน เราแยกกันอยู่เราแยกกันอยู่เราเลิกกันเถอะ
ยังรัก ฉันอยู่ไหมนี่
เธอไปอยู่โซนเธอฉันจะยืนส่งกับฉันแล้ว
ยังรักฉันอยู่ไหม
อยากอยู่ไหมอย่างรักใช่ใช่เธอแต่เธอกลับไปอยู่ที่ของเธอก่อนเราเดี๋ยวค่อยเราไปเจอกันชาติหน้าก็ได้เว้ย
ถ้ารักอยู่
เฮ้ยปล่อยฉันกลับไปเถอะไม่อยาก
ต้องอยู่ด้วยกันนี่
ให้จะตายกูเหรอวะฉันจะไม่อยากตาย
พิมพ์ ก่อนนี่ ถ้ารักอยู่ต้องอยู่ด้วยกัน
ไปยังอ่ะยังไม่ไปเหรอทุกคนหลบ
นี่ ถ้ารักอยู่ต้องอยู่ด้วยกันถ้ารักอยู่ด้วยกัน
ทำอะไรฉันไม่ ถ้ารักอยู่ต้องอยู่ด้วยกัน ไม่เรารักกันเราก็แยกกันอยู่ก็ได้ไงโอ้ยมองไม่เห็นมองไม่เห็นติดอะไรวะ
ผี นี่ ตัวสมองตัวสมองตัวสมองนี่ตัวสมองตัวสมอง
มองไม่เห็นที่ไหน อยู่ไหนอ่ะโอ้ที่มันมืดทุกคนมันมืด
ไปไหนแกไปไหนเรา
ท้องฟ้ามันมืด
จะกบเคียวยานะฮะเราจะไม่เคียวยามองไม่เห็นเลยนะฮะ
อยู่ไหนวะ โอ้มองไม่เห็นทุกคน
เคียมองไม่เห็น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 
ผมกำลังจะตายแล้วจะไม่โทษผมกำลังจะตาย
นี่กบไปกบไปแล้วก็เลือกฆ่า
นี่นะครับ ตายแล้วเลือดเหลือนิดเดียว
นี่
ทุกคนจะตายเหรอ
นายต้องแต่งงานกับฉันนะนี่นายต้องแต่งงานกับฉันนะบินมาแล้วบินมาแล้ว
ตายแล้วใช่ไหม ไม่เราแต่งงานกันไม่ได้เธอเป็นผีฉันเป็นคนเราแต่งงานกันไม่ได้
บินมาแล้ว
เราต้องแยกกันอยู่อ่ะอย่าทำอะไรฉัน
ผีมาผีมาทุกคนมีอะไรแก้ได้ปะผมหาวิธีแก้กันมีอะไรแก้ได้อีกไหม
อย่าจะขอโทษ เอานี้
นี่
อย่าทำอะไรฉัน
เดี๋ยวผมหา skin ผีก่อนนี่คือร่างจริงของฉัน
เธอไปเกิดเธอครับ เราจะข้าม เรือหนี
นี่คือร่างจริงของฉันทุกคนนี่คือร่างจริงของฉัน
ไม่ใช่จริงเหรอ What the
<laughs>
อย่าห้ามตัวเองเลยไปทุกคนเราหนีกันเถอะ
นี่คือร่างจริงของฉัน
แล้วขอโทษโอ้ มีการเป็นคน
นี่คือร่างจริงของฉัน
ห้ามตัวเองไม่ให้รักเธอเราถึงกัน
รักฉันอยู่ไหมนี่รักฉันอยู่ไหมรักฉันอยู่ไหม
รักฉันอยู่ไหมฉันรักเธอแล้วแต่ว่าถ้าเธออยู่แล้วฉันรู้สึกฉันจะเป็นตัวของฉันเองฉันขอโทษฉันคงรักเธอไม่ได้อีกแล้วแหละ
เอ้ย นั่นด้วยกันไม่ได้เหรอทุกคน
เราถึงทางแล้วหนีกันไป
ไม่ให้รักเธอแต่มันยังคงละเมอ
อย่าทำอะไรฉันเลย อย่า เห็นแล้วใจผมก็หวั่นไหวทุกคนเราเจอปราสาททุกคนปราสาทตรงนู้นเราหนีไปตรงนู้นกัน
เราเอาปืนอะไรดีครับทุกคนเอาปืนอะไรดีนี่ rocket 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 เอาปืน rocket ตามเข้าไปทุกคนเอาปืน rocket ตามไป
หายแล้วทุกคนหายแล้ว
ไม่นิ่งนี่หากัน
หายไปแล้วเสียงอะไรวะ
นี่ตูม
อะไรอะเสียงอะไร
ตูมตายทุกคนโอเคเดี๋ยวเราจะไปเฉลยกันทุกคนครับพยาคุณทำอะไรอยู่อ่ะ
บัวนี่ผีแล้วผีมาตามผม
นี่ผีเหรอมันคือผีอะไรมันคือผีอะไร
มันคือผีใจเกเรตอนแรกเป็นนางฟ้าตอนนี้เป็นใจเกเรไปแล้ว
ใช่เหรอเฮ้ยผมจำได้เลยนางฟ้าเวลาตายไปมันจะใจเกเรนั่นมอนนั้นอ่ะ
ใช่หรอโอ้โหแม่งกูน่ากลัวเลยแม่งเลย
เออ ทำไมเดี๋ยวคุณดูข้างหลังดิ
อะไรอ่ะ
คุณดูนี่คุณดูนี่
Baba Booey.
โย่
ปลอมเป็นคุณคุณแซมมันปลอมเป็นคุณ
ไม่ใช่ผมเอง
อ้าว
โอ้เนี่ย ผมเองทำไมอ่ะผมก็แค่ปลอมชื่ออ่ะคุณดูผมแกล้งครั้งที่394แล้วเนี่ย
คุณเหรอ ผมต้องชินแล้วสินะ
ใช่เนี่ยดูคุณดูยังคงละเมอ
เพื่อใจโอ้โหผมนี่จับหน้าอกเลย
โอเคแล้วครับทุกคนสำหรับคลิปนี้เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้วันที่เราแกล้งเฮียในวันนี้นะครับที่เราจะปลอมตัวเป็นนางฟ้านะฮะเดี๋ยวผมจะบอกแฟนคุณว่าคุณนอกใจนะฮะ
โอ้ชิต
มันเป็นแค่คลิปหรือว่าอะไร
มันเป็นแค่การแสดง
อ๋อเหรอไม่น่าเชื่อเนี่ยกันเนียนแสดงโคตรเนียนเลยโอเคผมก็คราวหน้าทุกคนอยากให้ผมแกล้งเฮียในรูปแบบไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับขอหนึ่งไลค์สำหรับคนที่ชอบคลิปแกล้งนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผมโอเคครับคุณจะโดนผมแกล้งในคราวหน้าแน่โดนแน่
ใช่ไหมล่ะ คุณ
โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าผมทุกคนบ๊ายบายครับผมโอ้โหใจเกเร
ไปกันละ